ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะชิมว่าฮอทดอกที่เป็นแบบ DIY จะเป็นยังไงนะคะห้ามพลาดเลยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึงนะคะ หลังจากมินิคอนเสิร์ตของเรานะคะ เราจะได้ชิมฮอทดอกกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะในส่วนของกาแฟนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องพิถีพิถันอย่างมากค่ะหลายคนบอกว่ากาแฟก็ดื่มๆไปถ้วยหนึ่งก็จบแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วกรรมวิธีต่างๆนะคะ พิถีพิถันตั้งแต่ในเรื่องของเมล็ดกาแฟนะคะ รวมถึงการบดการชง แต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีก็จะทำให้มีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ และตอนนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านคงจะเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับมินิคอนเสิร์ตจากกุญแจซอลและแม็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรฟ้านั้นดูเปลี่ยนไปก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆที่เขาเรียกว่าคนกำลังตกหลุมรัก ยิ้มในทุกเวลาเพียงเพื่อว่าฉันบ้าคิดถึงเธอขึ้นมาก็อยากจะบินไปหาเธอรถติดก็ต้องเจอ จะขับทางไปพบเธอ ถึงแม้เธอนั้น ไม่สนใจฉันจะพูดออกไปพูดดังๆทะลุถึงหัวใจ ของเธอนั้น รักเธอ รักเธอแล้วต้องพูดไป ความลับข้างในของหัวใจอยากให้เธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้รู้ ว่าฉันคิดอย่างไร รักเธอ ต้องพูดแล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงๆที่ฉันคิดฉันมาอย่างแน่ใจ เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดมันออกไป คิดถึงเธอตลอดวันทุกๆเช้าตอนใกล้ขันฉันจะตื่นมาหาวิธีร้อยพันบอกรักเธอว่าฉันรักเธอ เพียงเธอคนเดียวไม่เคยใจใคร ถึงแม้เธอนั้น ไม่สนใจฉันจะพูดออกไปพูดดังๆทะลุถึงหัวใจ ของเธอนั้น รักเธอ รักเธอแล้วต้องพูดไป ความลับข้างในของหัวใจอยากให้เธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้รู้ ว่าฉันคิดอย่างไร รักเธ ต้องพูดแล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงๆยิ่งฉันคิดฉันเลยยิ่งแน่ใจ เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดมันออกไป แม้เธอนั้น ไม่สนใจ ฉันจะพูดออกไปพูดดังๆทะลุถึงหัวใจของเธอนั้น รักเธอ รักเธอแล้วต้องพูดไป ความลับข้างในของหัวใจอยากให้เธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้รู้ ว่าฉันนั้นคิดยังไงรักเธอ ต้องพูดแล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงๆฉันคิดฉันเลยยิ่งแน่ใจ เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดมันออกไป เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดเข้าใจไหม เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดได้ยินไหม
ค่ะสำหรับเพลงที่จบไปนะคะเป็นเพลงในอัลบั้ม F ของเดวิตองในอัลบั้มนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะฝึกร้องนะคะเพราะว่าใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วนะคะเพลงนี้ก็ บอกได้หมดเลยทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนที่เรารักนะคะ <laughs> ค่ะ เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงที่ถ่ายทอดถึงเรื่องราวของความรักเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราเนี่ย